อันนี้เป็นปลาการ์ตูนสายพันธุ์มะเขือเทศครับเป็นพันธุ์ที่มีขนาดใหญ่หน่อยนึงตัวผู้ตัวเมียก็แยกเหมือนปลาการ์ตูนพันธุ์อื่นเลยครับคือตัวใหญ่ก็เป็นตัวเมียครับตัวเล็กเป็นตัวผู้ ผมมีความชอบปลาการ์ตูนอยู่แล้วด้วยครับเพราะว่าปลาการ์ตูนอ่ะมันสวยงามก็เลยเพาะเลี้ยงปลาการ์ตูนทำอาชีพเสริมครับมีประสบการณ์จากการทำงานที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริครับ ก็ ก็มีประสบการณ์ยี่สิบกว่าปีครับคือปลาพวกนี้ครับมันจะมีปัญหาคือว่าไอ้ตัวผู้มันจะโตขึ้นเรื่อยๆพอโตขึ้นมาปุ๊บมันก็ไม่ยอมไอ้มะเขือเทศเนี่ยเปลี่ยนคู่มาประมาณ สามสี่ ตัวแล้วครับเนี่ย ผมคิดว่ามันน่าจะเปลี่ยนเพศเป็นตัวเมียด้วยครับ ถ้าในธรรมชาติปลาการ์ตูนในฝูงเนี่ยส่วนมากจะเป็นเพศผู้ตัวเขามีขนาดเล็กจะมีตัวใหญ่แค่ตัวเดียวคือตัวที่มีขนาดใหญ่สุดจะเป็นตัวเมียนะครับ เขาก็จะเริ่มสมบูรณ์เริ่มจะมีไข่พอเริ่มจะมีไข่ตัวเมียตัวนั้นก็จะหาคู่หาตัวผู้พร้อมที่จะไปมีลูกแยกออกไปอยู่ในดอกไม้ทะเลดอกใหม่ พอแยกออกไปก็จะมีตัวผู้ที่มีขนาดใหญ่รองลงมาเนี่ยก็จะเปลี่ยนเพศเป็นตัวเมียภายในสามสัปดาห์นะครับ เปลี่ยนเพศเสร็จแล้วก็เลือกคู่ใหม่ เลือกคู่เสร็จก็จะแยกไปอีกเนี่ยเป็นเป็นวัฏจักรเรื่อยๆไปเงี้ยครับ อ่า อืมนี่แหละเริ่มเริ่มมีตอดสังเกตเวลาที่โบกพัดนะครับอ่า ก็ใกล้จะวางไข่แล้วครับ ถ้ามาทำฟาร์มเพาะเนี่ยปัจจัยหลักไม่มีอะไรมากนะครับแค่อยู่ใกล้แหล่งน้ำทะเลแล้วเดี๋ยวเรื่องอื่นเรื่องอาหารอะไรเนี่ยสามารถจะทำได้ครับในน้ำทะเลมันจะมีอาหารธรรมชาติอยู่แล้วครับมันก็จะมีพวกโรติเฟอร์เพียงแต่ว่าถ้าเรามีประสบการณ์หรือเรามีความรู้เนี่ยก็สามารถนำมาใช้ได้เลยโรติเฟอร์เป็นแพลงก์ตอนสัตว์ขนาดเล็กครับเราสามารถให้ปลาแรกฟักจนถึงอายุ สิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ด วันจนลูกปลาสามารถกินอาหารเม็ดได้เลยนะครับอันนี้เป็นบ่อเลี้ยงปลาการ์ตูนหมดเลยครับทั้งแถวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบ่อพ่อแม่พันธุ์นะครับ อ่าก็จะจับคู่ไว้เป็นคู่นะครับอันนี้ก็เป็นปิกัสโซ่นะครับพื้นลำตัวมีสีขาวนะครับแล้วก็มีสลับสีส้มแล้วก็มีขอบดำๆรอบๆครีบนะครับอันนี้การ์ตูนแดงหรือแก้มหนามที่แก้มเขาแบบมันจะมีหนามอยู่สองข้างนะครับเลยเขาเรียกแก้มหนามอันนี้เป็นสายพันธุ์ใหม่เขาเรียกว่า Lining Maroon ครับเกิดจากปลาการ์ตูนแดงหรือปลาการ์ตูนแก้มหนามครับมาผสมพันธุ์กันหลายชั่วอายุครับเป็นพันธุ์ใหม่ขึ้นมามันจะมีจุดสีขาวๆขึ้นตามลำตัวก็สวยงามครับอันนี้เป็นปลาการ์ตูนพันธุ์อานม้านะครับรูปร่างข้างหลังสีขาวเขาอะตรงครีบหลังอะจะเป็นคล้ายๆอานม้าครับเลยเรียกว่าพันธุ์อานม้าอันนี้ super black คือตามลำตัวมันจะมีดำค่อนข้างเยอะทั้งตัวเลยแต่ว่าครีบและปากสีส้มนี่ครับอันนี้เป็นปลาการ์ตูนพันธุ์อินเดียแดงครับพื้นตัวเขาก็จะออกสีชมพูครับแล้วมีข้างหลังคาดขาวอันนี้สายพันธุ์แพทินัมครับมีสีขาวทั้งตัวครีบออกสีส้มๆครับ อันนี้มะเขือเทศครับ ที่ว่าเมื่อเช้าเห็นเขาตอดทำความสะอาด อันนี้ไข่ไปแล้วครับ ที่วางไข่อยู่ตรงกลางตะกร้าเลยครับ ไข่ใหม่ๆเลยครับ ไข่จะออกมาเป็นสีส้มๆแดงๆเนี่ยนะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆ จนฟักเป็นตัวนะครับ อันนี้คือส้มขาวนะครับ ขายดีสุดเลย ตลาดมีความต้องการสูง เนื่องจากมีความนิยมในหนังนะครับ หนังเรื่องนีโม่ครับ ก็เลยมีคนอยากได้อยากเลี้ยง สมัยก่อนก็จะจับปลาการ์ตูนจากธรรมชาติเลยครับ คือก็จะมีหลอดใส่ไซยาไนด์นะครับ แล้วก็ไปหยดในที่ปลาเขาอาศัยอยู่ครับ ตามดอกไม้ทะเลครับ ให้ปลาสลบ พอปลาสลบปุ๊บเขาก็ใช้สวิงช้อนขึ้นมา บางตัวมันรับสารไซยาไนด์ไปเยอะครับ แล้วก็ป่วยตาย และอีกอย่างหนึ่งปลาธรรมชาติอ่ะเขาเคยอยู่ในทะเลที่กว้างอะครับ พอมาอยู่ในตู้แคบๆเนี้ยปลาก็ปรับสภาพไม่ได้ ไม่เหมือนปลาเพาะ มันก็เกิดอ่อนแอตายครับ ส่วนมากก็ไม่ค่อยรอดนะครับที่เอามากันนะครับ ตอนหลังมากรมประมงเขาก็เริ่มมีการเพาะพันธุ์ขึ้นมานะครับ เพาะได้แล้วก็มา มาส่งเสริมให้แต่ละศูนย์เพาะครับ เพาะพันธุ์แทบทุกชนิดเลยครับ แล้วก็มีพันธุ์ใหม่ๆขึ้นมาด้วย จุดประสงค์เลยก็เพื่อลดการจับจากธรรมชาติ แล้วก็สร้างรายได้คือสามารถส่งออกได้ครับ ตอนนั้นปลาการ์ตูนสามารถส่งออกได้ปีนึงเยอะอยู่ครับ ดีมากเลยครับ สร้างรายได้แล้วก็เป็นอาชีพหลักถึงอาชีพเสริมได้เลยครับ